คือเคาะกันมะเร็ง กันมะเร็งกันอัมพาตกันอัมพฤกษ์กันวัณโรคกันโรคหืดโรคหอบกันโรคริดสีดวงกันเบาหวานกันความดัน ตีไม่ให้เนื้องอกในสมองตีไม่เส้นเลือดในสมองตีบตันตีไม่เป็นโรคสมองฝ่อตีไม่เป็นนิ่วในไตตีไม่เป็นตาต้อตะกระเจาะตีไม่ให้เป็นโรคชัก ตีไม่ให้เป็นโรคไส้รั่วไส้ซึม ตีไม่เป็นโรคปอดอักเสบตับอักเสบ ตีกันเอาไว้เสีย คนเป็น
ทำไมทำไมหลวงพ่อต้องใช้วิธีการเคาะหัวทำไมไม่ใช้วิธีรดน้ำมนต์เหมือนเหมือน
รถไม่ได้หรอกพื้นนี่มันเปื้อน ถ้ารดน้ำมนต์แล้วโอ้ยนองเลยนะมันนั่งไม่ได้เลยต้องหาไม้มาถูน้ำทิ้งอีก อันนี้ดูดีแหละ
ครับ
ดู เตะฟุตบอลกูก็ดูไม่ออก แต่ตะกร้อกูก็ดูไม่ออก
ครับ
กีฬาทุกประเภทกูดูไม่ออกแต่กูดูออกแต่มวย
ครับ
คนไหนโชคดีไม่ดี ดูมันดูง่าย
ครับ
เล่นฟุตบอลก็ดูไม่เป็น
ฟุตบอลมันหลายคนนะครับมวยสองคน
เออ เลยยึงได้ยืดเลย
ครับ
ดูไม่ออก